สวัสดีครับ อยู่กับผมป้นเอสแนปอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาทำไฟแฉกกันอีกหนึ่งรอบนะครับ มีหลายๆคนถามผมเข้ามาว่าพี่ครับเราทำไฟแฉกเนี่ยเราใช้โทรศัพท์ทำได้ไหมครับ ก็บอกก่อนนะครับว่าไอ้ไฟแฉกเนี่ยจริงๆมันเกิดจากการถ่ายใช่ไหมทีเนี้ยโทรศัพท์อ่ะมันถ่ายให้เป็นไฟแฉกไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ได้แบบตั้งค่าเป็นโหมด Pro หรือว่าปรับรูรับแสงอะไรได้ประมาณเนี้ยครับ ก็เลยต้องมาใส่แฉกปลอมๆนะครับ ซึ่งเราเคยทำไปแล้วบน พี ซี นะครับ ชื่อแอป Photoscape นะครับ ก็เข้าไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ใครใช้ พี ซี เนาะ ส่วนวันนี้เราจะมาทำไฟแฉกบนมือถือกันครับ รับรองว่าไม่ยากครับ ผมไปค้นหาแอปมาหนึ่งตัวนะครับ นอกจากจะทำไฟแฉกได้แล้วมันยังใส่แสง flare สวยๆได้ด้วยนะครับ เป็นแอปที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยครับอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีทำวิธีใช้กันเลยครับ รับรองว่าไม่ยากถูกใจแน่นอนครับ ไปลุยกันเลยครับ เอาละครับ ก็ตามที่บอกไว้หัวคลิปนะครับว่ามีคนขอเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ ก็มีขอเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟแฉกนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็สอนวิธีการถ่ายไฟแฉกไปแล้วนะครับ แล้วก็สอนใส่ไฟแฉกในโปรแกรมบน พี ซี ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มาถึงเวอร์ชันโทรศัพท์กันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิด App Store เปิด Play Store ขึ้นมาได้เลยครับ เราต้องดาวน์โหลดแอปหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ไม่ใช่การถ่ายนะครับ แต่เป็นการแต่งภาพให้มีไฟแฉกนั่นเองครับ หรือว่าการสร้างไฟแฉกปลอมๆนั่นแหละครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ search ไปเลยครับว่า Lens distrotions นะครับ ตัวแอปตัว Lens distrotions นี่แหละ เป็นตัวที่ทำให้เราใส่ไฟแฉกได้นะครับ อ่า หน้าตาแอปก็เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้จะบอกว่าเจ้าแอปตัวนี้ไม่ใช่แค่ใส่ไฟแฉกนะครับ มันใส่แบบว่าเอฟเฟกต์แสง flare อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ เป็นแอปที่เจ๋งทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทำไมคนใช้น้อยนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่ามันใช้ง่ายมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองใส่ไฟแฉกในแอปนี้กันดีกว่าครับ ก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ หน้าตาแอปก็เป็นแบบนี้ครับ interface ก็ง่ายๆนะครับ โล่งๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เลือกไปที่ Choose Image ได้เลยครับ อ่า พอเรา Import รูปเข้ามานะครับ เขาจะพามาที่หน้า Light Hit นะครับ อ่ะ ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้มีแสง flare ด้วยครับ อ่า เห็นไหมครับ กดแค่คลิกเดียวนะครับ มี flare สวยๆสาดลงมานะครับ ตรงส่วนของตัว flare เนี่ยก็สามารถปรับเพิ่มได้ด้วยนะครับ ว่าต้องการแสง flare สว่างมากหรือน้อยนะครับ ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ ปรับได้ค่า contrast ค่า temp ก็ได้นะครับ สมมุติต้องการแสง flare ที่สีแบบว่าส้มๆเลยก็ดึงมาทางซ้ายเห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะ ปรับ temperature ปรับ opacity ได้นะครับ ก็ความใสความบางของมันนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ทำได้หลายอย่างนะครับ ตรงนี้ก็ไปลองเล่นดูนะครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องการใส่ไอตัวที่เป็นแสง flare กันดีกว่าครับ ให้เราเลื่อนเรื่อยๆนะครับ มาทางขวามือครับ อ่ะ ตรงนี้เป็น แอล ดี Unlimited นะครับ ตรงนี้ต้องเสียเงินนะครับ อ่ะ flare ที่เราตามหานะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ อ่า เขาก็มีตัวที่ให้เราใช้ฟรีได้นะครับ สมมุติต้องการไฟแฉกแบบนี้นะครับ ก็กดติ๊กลงไปครับ เอานิ้วเนี่ยเลื่อนมาวางได้เลยครับ แล้วก็ปรับความสว่างนะครับอ่ะปรับความสว่าง ปรับขนาด ปรับอะไรเอาได้เลยครับอ่ะอยากได้แบบแฉกมากแฉกน้อยก็ปรับได้นะครับ ปรับค่า contrast ได้นะครับอ่ะเลือกมุมวางครับ ใช้นิ้วย่อขยายได้เลยครับ สมมติเอาแบบนี้นะครับอ่ะเห็นไหมครับ ได้แล้วครับ แล้วก็กดบวกเพิ่มตรงนี้ครับ ติ๊กลงไปอีกหนึ่งจุดครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะได้แสง flare เพิ่มมาอีกหนึ่งเม็ดนะครับ วางลงไปครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ส่วนตัว flare เนี่ยก็สามารถตกแต่งค่า temp ค่าความแบบเนี่ยครับ สามารถ flip ได้ สามารถแบบ duplicate layer เพิ่มได้ แล้วก็ปรับ opacity ปรับ temp ปรับ contrast ปรับแสงนะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ ก็ลองปรับเล่นดูได้ครับว่าชอบประมาณไหนนะครับ ส่วนการขยับตัว flare เนี่ยก็ใช้นิ้วลากขยับได้เลยครับ เวลาย่อขยายก็ใช้ สอง นิ้วบีบนะครับ แล้วก็จะเลื่อนหมุนไปทางไหนก็ใช้ สอง นิ้วเนี่ยขยับวางได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็สามารถเซฟไปได้เลยนะครับ ทีนี้มันมีอยู่ว่าแอปตัวเนี้ยเวลาเราใส่เนี่ยมันจำกัดนะครับ สมมุติเราใส่เข้าไปอ่ะสามอัน เห็นไหมครับ มันเต็มเหนียวแล้วนะครับ สามอันคือกดบวกเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ มันจะมี trick อยู่อย่างหนึ่งครับ พอมันบวกเพิ่มไม่ได้อย่างเงี้ย ให้เรานะครับเซฟภาพนี้ออกไปนะครับ แล้วก็เอา Import เข้ามาใหม่แล้วก็ใส่เพิ่มนะครับ ก็ทำได้เรื่อยๆ ซ้ำเรื่อยๆ จะใส่กี่อันก็ได้ตามต้องการเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็กด Save Image ได้เลยครับ เขาก็จะ save Image มาให้ในแกลเลอรี่โทรศัพท์เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะไหนๆก็พูดเรื่องแสง flare แล้วนะครับ นอกจากที่เขามีให้ใช้เนี่ย มันไม่ได้มีแค่เป็นแสงไฟแฉกแสง flare นะครับ มันจะมีแสงแบบอย่างนี้เลยครับเนี่ย เหมือนแบบเอ่อ reflect อะไรสักอย่างครับ ก็มันลูกเล่นเยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็เลือกตามที่ชอบได้เลยนะครับ ก็มีหัวข้อ Light Volume นะครับ มี Overlay ครับ มี Nature ครับ อ่ะ ตรงนี้ใส่แบบฝุ่นหมอกได้ด้วยครับ เดี๋ยวลองใส่แบบหมอกให้ดูนะครับ สมมุติอยากให้ภาพนี้มันมีแบบหมอกๆก็ใส่เข้าไปครับ Fog นะครับ แล้วก็ปรับค่าเบลอของหมอกได้ครับ เบลอมากเบลอน้อยนะครับ แล้วก็มาปรับในส่วนของ opacity ก็ได้ครับ ให้มันบางลงหน่อย อ่ะ ก็จะได้รูปที่มีหมอกขมุกขมัวแบบนี้นะครับ จริงๆมันมีลูกเล่นค่อนข้างหลากหลายนะครับ ก็เราสามารถเล่นตามที่ต้องการได้นะครับ จริงๆแอปมันก็ประยุกต์ได้หลายอย่างเนาะ โอเค วันนี้ก็สั้นๆนะครับ กับเจ้าตัวแอป Lens distrotions นะครับ ก็ไปลองโหลดมาใช้ดูนะครับสำหรับคนที่ขอมาเรื่องไฟแฉกก็จัดการลัดคิวทำคลิปให้ก่อนแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจนะครับ ถ้าใครได้เข้ามาใหม่ก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆมาลงนะครับ ใครมองหาทริคการแต่งรูปถ่ายรูปนะครับ หรือว่าโปรแกรมอะไรพวกนี้ก็ดูในช่องผมได้มีค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับวันนี้ผมโป้นะไม่สแนปไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย